ตอนนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิลมากเลย
วันนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องขมับแล้วก็ร่องแก้มนะคะ แล้วก็อยากปรับโหงวเฮ้งหน้าผากนิดนึง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำเติมไขมันค่ะที่เฟทิสคลินิกค่ะ คือตอนนี้ แบบอยากหน้าใหม่ซีซั่นใหม่มาเติมไขมันก็คือจะมีเติมตรงขมับเนาะแล้วก็มีตรงกระบอกตา แล้วก็มีตรงร่องแก้มค่ะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยดีไซน์หน้าให้ใหม่ให้ดูเด็กขึ้นดู fresh ขึ้นดูสดใสขึ้น ต้องบอกก่อนเลยว่าคือที่เนี่ยเป็นอาจารย์หมอแล้วก็เก่งแบบอันดับต้นๆอยู่แล้วเนาะแล้วคือเราเป็นคนกระบอกตาลึกมาก ต่อให้แบบแบบเออแต่งหน้ายังไงก็ดูไม่สวยไม่เต็ม เราก็เลยมาทำที่นี่เพราะที่นี่เป็นอาจารย์หมอแล้วก็เป็นแบบว่าชำนาญในการฉีดตรงกระบอกตา เพราะว่าทุกคนกระบอกตาคือแบบถ้าเราเลือกคลินิกไม่ดีหรือเลือกหมอไม่ดีมันยากมากเพราะว่าเส้นประสาทมันเยอะ ซึ่งที่เนี่ยอาจารย์หมอหล่อใจดีทำดีแล้วเพื่อนก็ทำที่นี่เยอะมาก ก็ต้องทำสิจ้ารออะไร
ตอนนี้ก็มาทำเติมไขมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งออกมาเลยค่ะ ไม่เขียวเลย ธรรมดาแบบจะต้องเขียวต้องอะไรนี่คือสบายมาก แล้วขณะทำเนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะ ไม่เจ็บเลยทุกคน ชิลหลับสบายมากๆเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากๆเลย อันนี้รับประกันได้เลยค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาคือประทับใจมาก อันนี้คือเพิ่งเติมมาก็คือคุณหมออัดให้แน่นเท่าที่จะแน่นได้เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวจะยุบลงก็จะสวยติดทน แล้วก็อยู่แบบหน้าเต็มเลยค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ สบายไม่เจ็บเลย อันนี้รับประกันเลยค่ะ